สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ทำอย่างไม่สม่ำเสมอ คือทำตามอารมณ์ เริ่มหย่อนตัวลง คือมีอารมณ์ก็ทำบุญ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำ พูดถูกคอถูกใจจึงทำอะไรอย่างนี้ ทำขยักขย่อน มันก็เลยรวยขยักขย่อน เดี๋ยวรวย เดี๋ยวเจ๊ง เดี๋ยวรวย เดี๋ยวล้ม อะไรอย่างนี้ ที่ล้มละลายก็เพราะบุญไม่อาจจะรองรับได้ แต่ว่าตอนร่ำรวย เฟื่องฟู เพราะบุญสนับสนุน พอหมดบุญมันก็ฟุบแฟบ สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย จัดสัมมนาธรรมะไวรัล ผู้นำแสงสว่างออนไลน์ครั้งที่ เจ็ด ให้กับพุทธศาสนิกชนผู้ที่สนใจค่ะ
ส่วนว่าทำแล้วเวอร์วังอลังการหรือว่าทำแล้วแบบอัศจรรย์ทำลึกยังไง
พุทธศาสนิกชนผู้มีความสนใจ ในเรื่องการเผยแผ่ธรรมะออนไลน์
ก็เดี๋ยวไปฝึกกันต่อนะครับ
ได้เข้าร่วมสัมมนาธรรมะไวรัล ผู้นำแสงสว่างออนไลน์ครั้งที่ เจ็ด ณ ห้องประชุม หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง อาคาร หนึ่งร้อย ปี คุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาทศพร ปุญญังกุโร รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร เป็นประธานสงฆ์ กล่าวเปิดงาน ซึ่งพระอาจารย์ท่านได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาธรรมะไวรัล ผู้นำแสงสว่างออนไลน์ว่า ในโลกออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆ ล้วนถูกใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายบุญและฝ่ายบาป ให้เรารู้จักช่วงชิงเอาบุญเป็นที่ตั้ง สร้างโอกาสดีๆในการผลิตสื่อธรรมะ
ส่วนว่า
อันเป็นผลงานทางพระพุทธศาสนา
ทำแล้วเวอร์วังอลังการหรือว่าทำแล้วแบบอัศจรรย์ทำลึก
ไว้ในโลกออนไลน์ ให้คนอื่นได้รู้ได้เห็น เพื่อสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ที่ต้องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลก จากนั้นคุณณัฐดนัย ทิตวัฒนพงศ์ วิทยากรพิเศษ ได้ให้คำแนะนำการสร้างช่อง TikTok โดยมีหลัก Use Your Voice to Change the World ผ่านคลิปสั้น ซึ่งต้องมีหลักการดังนี้ หนึ่ง ต้องเต็มใจทำ สอง ศึกษากลุ่มเป้าหมาย สาม ผลิตสื่อด้วยความคิดสร้างสรรค์ กระชับ และมีเนื้อหาสาระ สี่ สร้างความสนใจด้วยภาพ เสียง และตัวอักษร ห้า ติดตามกระแสในปัจจุบัน เพื่อผลิตสื่อให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา หก ค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเอง จากนั้นผู้เข้าร่วมสัมมนาได้แบ่งกลุ่มออกเป็น สาม กลุ่มย่อย เพื่อทำเวิร์กช็อป ผลิตคลิปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการสอนให้คิดคอนเทนต์ การเขียนสคริปต์ การถ่ายทำบันทึกเสียง การตัดต่อ ตรวจทานคลิปและโพสต์ ให้ผู้สัมมนาในกลุ่มได้ชื่นชมไปด้วยกัน สำหรับการสัมมนาธรรมะไวรัล ผู้นำแสงสว่างออนไลน์ครั้งที่ เจ็ด นี้ ได้สร้างผู้นำแสงสว่างรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อช่วยผลิตสื่อธรรมะอย่างสร้างสรรค์ และหลากหลายให้เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ด้วยหวังว่าสื่อธรรมะนั้นจะช่วยเผยแผ่ข่าวบุญในพระพุทธศาสนา รวมไปถึงการให้ข้อคิด และแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริงของชีวิต ด้วยหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลอยู่แล้ว แล้วก็พอเรารู้อะค่ะว่ามันมีโครงการแบบนี้เนอะ มันทำให้ธรรมะที่เรารู้อะค่ะ สามารถที่จะกระจายไปสู่ผู้คนได้อีกมากมายเลยอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราก็อยากพัฒนาตัวเองในการที่เราจะแบบแบ่งปันในเรื่องของธรรมะค่ะ ให้มันไปอยู่บนโลกออนไลน์ เพราะว่าตอนนี้มันปฏิเสธไม่ได้นะคะ เรื่องของออนไลน์ค่ะ มันอยู่ในทุกกระแสเลือดของคนในยุคปัจจุบันละค่ะ การที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการนี้นะคะ ก็คิดว่าเลยนะคะ สิ่งหนึ่งคือคนในโลกโซเชียลค่ะ ได้รู้จักพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็รู้จักไปในทิศทางที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นค่ะ มันก็อาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นในช่องสื่อต่างๆเนี่ย ก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ มองในเรื่องของกิเลสเนอะ มันก็จะเป็นข่าวที่ดัง แต่ข่าวในมุมดีอะค่ะ อันเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยดัง ไม่ค่อยติด แต่ถ้าเกิดว่าเราทำคอนเทนต์ดีๆ เราทำเรื่องดีๆ แล้วก็ส่งตรงเข้าไปในโซเชียลเยอะๆค่ะ แน่นอนค่ะ สักวันหนึ่งค่ะ มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆ ที่เราเห็นนะคะ ในโซเชียลค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็เป็นแค่ผู้เสพผู้ใช้เนอะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เมื่อเราได้เข้าโครงการเนี้ยค่ะ เราก็รู้เทคนิคมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการที่เราจะทำสื่อค่ะ ให้มันออกไปน่าดูมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำยังไงที่จะให้คนมาคอยติดตามเรา ก็ถ้าเกิดว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับผู้นำแสงสว่างออนไลน์เนี่ยนะคะ ที่ก็เพิ่งทำมาได้ประมาณ สอง เดือนค่ะ ตอนนี้กระแสของผู้ติดตามก็ประมาณ สามร้อย กว่าคนนะคะ แล้วก็ในแต่ละคลิปค่ะ ก็จะมียอดวิวค่ะ ก็จะมีผู้ชมค่ะ เป็นหลักพันอยู่ค่ะ อันเป็นบุญที่หาได้ง่าย ๆ เพราะว่ามือถือค่ะ ทุกคนมีอยู่แล้วค่ะ ทุกคนเสพอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า Instagram หรือว่าแม้แต่ในกลุ่ม ไลน์ ค่ะ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันไปได้นะคะ มันอยู่ในมือถืออยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เราเสียตังค์อยู่แล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันเรื่องนี้ทำให้เป็นบุญได้ค่ะ
วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้สนับสนุนสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นและอาหารแห้งให้กับศูนย์อบรมเยาวชนศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งได้จัดค่ายต้นกล้าแสงตะวันค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายสนับสนุนสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นและอาหารแห้งอาทิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋อง น้ำดื่ม ไมโล โอวัลติน นม สบู่ ยาสีฟัน และแปรงสีฟัน เป็นต้น ให้กับศูนย์อบรมเยาวชนศพเมย อำเภอศพเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้จัดค่ายอบรมศีลธรรม เพื่อให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชน เรื่องคุณธรรม จริยธรรม และศีลห้า ในค่ายต้นกล้าแสงตะวันซึ่งได้จัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีเยาวชนจาก เจ็ด หมู่บ้านจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ประกอบด้วยบ้านเลโคะ บ้านทีฮือรือ บ้านแม่อมกิ บ้านล่องแพ บ้านแม่สวด บ้านศิวาเดอ และบ้านป่าหมากแม่ลาน้อย ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนยอดดอยบางหมู่บ้านยังนับถือผีเป็นหลัก ทำให้เด็กๆมีโอกาสทำผิดศีลธรรมได้ง่าย มีโอกาสตกนรกไปอบาย เพราะยังมีการเซ่นไหว้ผีด้วยเหล้าและสังเวยด้วยการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัญ ทางศูนย์อบรมเยาวชนศพเมยจึงต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือโดยด่วน เพื่อให้คนบนยอดดอยเปลี่ยนจากนับถือผีเป็นนับถือพระรัตนตรัย โดยเริ่มจากเด็กและเยาวชนก่อนแล้วค่อยกระจายไปสู่พ่อแม่พี่น้องของเด็กๆเหล่านั้นอีกที ที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อต้องการให้พ่อแม่พี่น้องชาวแม่ฮ่องสอน สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกหลักวิชา ปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ได้ ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้เล็งเห็นความตั้งใจอันดีของศูนย์อบรมเยาวชนศพเมย ที่จะช่วยเหลือทุกมนุษย์ แม้จะอยู่ในพื้นที่ยากไร้เดินทางยากลำบากแต่ก็ไม่ย่อท้อ มุ่งเดินหน้าทำหน้าที่ต่อด้วยหัวใจพระโพธิสัตว์ จึงได้ให้การสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคดังกล่าว เพื่อให้ทางศูนย์นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป ซึ่งทางค่ายก็ได้ขอบคุณทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ที่เห็นความสำคัญและความอนุเคราะห์เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในครั้งนี้ค่ะ ธุดงคสถานพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกได้จัดพิธีตัดปลอยผมในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยภายในงานนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองรออยู่จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อเตรียมความพร้อมของใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำขอตัดปลอยผมโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอสุทธจิตโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์พร้อมกันนี้ผู้ปกครองคณะญาติและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ร่วมกันตัดปลอยผมให้กับนาคธรรมทายาทเพื่อเป็นการตัดความกังวลออกไปจากใจ เพราะปลอยผมที่ล่วงหล่นลงมาเสมือนภาระต่างๆทางโลกได้หลุดล่วงลงไปเช่นกัน ใจจะปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ที่เห็นความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของนาคธรรมทายาทที่จะก้าวเข้าสู่ร่มกาวสวพัฒน์ ยอมสละความสบายส่วนตนที่คลุกคลีด้วยบุคคลอันเป็นที่รัก ปลีกวิเวก หลีกเล้นเพื่อเข้าหาความสุขส่วนรวม เพื่อบุคคลอันเป็นที่รักจะได้พบกับบรมสุข สุขที่อยู่เหนือความสุขที่มนุษย์เข้าใจว่าเป็นความสุข หรือเรียกว่าความสุขที่แท้จริง ซึ่งมาพร้อมกับการปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองอีกด้วย โดยหลังจากนี้ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ศึกษาธรรมะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทต่อไปค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดีวีสตาร์ภาคตะวันตก จังหวัดเพชรบุรี ได้จัดสัมมนาและมอบสื่อวีสตาร์หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมผู้ประสานงาน โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดีวีสตาร์ภาคตะวันตก จังหวัดเพชรบุรี ได้จัดสัมมนาและมอบสื่อวีสตาร์หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบ ประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนางนิรชา ป้านศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย จังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้บริหารคณะครู และนักเรียนแกนนำเด็กดีวีสตาร์เข้าร่วมงานสัมมนารวมทั้งหมด สิบสอง โรงเรียน โดยในงานสัมมนาได้มีการแนะนำการใช้สื่อ ที ทู วัน จากนั้นได้เปิดสื่อผลสัมฤทธิ์และตัวอย่างการใช้สื่อของโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รวมทั้งประโยชน์ของการนั่งสมาธิ ในส่วนช่วงท้ายได้แนะนำสาธิตบทฝึกการเช็ดทำความสะอาดโต๊ะ ซึ่งให้คณะผู้บริหารและคุณครูได้ฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกัน ก่อนที่ผู้เข้าร่วมอบรมจะรับชมวิดีโอตัวอย่าง ผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนวรรณวิทย์ ทั้งนี้หลังจบการสัมมนา คณะผู้บริหารและคุณครูทุกท่านต่างมีความรู้สึกประทับใจ และตั้งใจที่จะนำบทฝึกจากโครงการไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในโรงเรียนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ได้จัดงานบุญพิธีบำเพ็ญกุศล หนึ่งร้อย วัน กัลยาณมิตร ซีวอน อาวิสัน โอลอฟค่ะ ภายในงานบุญได้รับความเมตตาจากพระครูสมุสนิทวงศ์ วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์ม โดยผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้กล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรอรุณหมายซ้อนกลาง และกัลยาณมิตรดวงใจผาบุญชัย นำกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุล กัลยาณมิตรสุภกัน ยวนจิตปิยะ และกัลยาณมิตรดอกอ้อมีนิสัย นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรบังออนพลต้น นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ส่วนกัลยาณมิตรนิพาพร พิมภาคนำกล่าวคำแผ่เมตตา พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านคณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวถึงอานิสงส์ผลบุญของการทำบุญ หนึ่งร้อย วัน โดยตามความเชื่อของศาสนาพุทธแล้ว ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด หากแต่เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางไปในสังสารวัฏ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับ จึงเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการข้ามไปสู่ภพภูมิใหม่ที่เป็นสุคติ บุญจึงถือเป็นเครื่องพึ่งพาทางใจ ที่ผู้ล่วงลับสามารถนำติดตัวไปที่ปรโลกได้ ส่วนที่วัดพระธรรมกายเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีได้จัดปฏิบัติธรรมให้แก่ชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี ได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่น เป็นภาษาเยอรมัน โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสมุสมเกียรติ กิตติคุโน จากวัดพระธรรมกายบาวาเรีย ได้มาแนะนำการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้เรียนรู้วิธีการฝึกสมาธิเบื้องต้น ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความเบิกบานและยิ้มแย้ม เมื่อชาวท้องถิ่นได้เริ่มนั่งสมาธิ บรรยากาศก็เงียบสงัด ความสงบร่มเย็นก็เริ่มก่อตัว แม้บางท่านจะอายุเยอะแล้ว ก็ได้กล่าวว่า เมื่อได้นั่งสมาธิแล้วไม่รู้สึกปวดขาเลย บางท่านก็ให้ความสนใจที่จะมาร่วมนั่งสมาธิที่วัดอีกด้วย ซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่ได้เริ่มจัดปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่น โดยมีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจมาร่วมฝึกสมาธิจำนวนมากถึง ยี่สิบห้า คน โดยทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากกับการที่ได้มาร่วมนั่งสมาธิกับเพื่อนๆในครั้งนี้ ทั้งยังตั้งใจจะนำเอาคำแนะนำดีๆจากพระอาจารย์ ไปปรับใช้กับการนั่งสมาธิต่อไปอีกด้วยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายกองบุญคิลานะเภสัชค่ะ โดยภายในงานบุญท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี กัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธิรสิริ และกัลยาณมิตรอาภาสิริ ธนุเสริม จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญคิลานะเภสัช โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรรัตนาวลี เฮฟเลส ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ และกัลยาณมิตรพงธาดาพรหมมาแบน พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระมหามานพทีปะวังโส โดยท่านได้บรรยายธรรมเรื่องอานิสงส์การถวายวิหารทาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่บังเกิดขึ้นได้ยาก ต้องอาศัยกำลังศรัทธา และกำลังทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้ทำบุญสร้างวิหารแด่พระสงฆ์ก็ให้รีบขวนขวาย อย่าปล่อยให้โอกาสทองในชีวิตของเราผ่านไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งเป็นโอกาสทองของผู้มีบุญทุกคน ที่จะได้มีส่วนร่วมสร้างศาสนสถานอันยิ่งใหญ่ เพื่อรองรับพุทธบุตรที่จะมาเจริญสมาธิภาวนา และบำเพ็ญศาสนกิจต่างๆร่วมกัน จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation ให้กับชาวท้องถิ่น ได้ร่วมกันนั่งสมาธิในวันพระจันทร์เต็มดวงค่ะ แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation ให้กับชาวท้องถิ่น ได้ร่วมกันนั่งสมาธิในวันพระจันทร์เต็มดวง พร้อมกับวัดพระธรรมกายในภาคพื้นอเมริกาและแคนาดา โดยจัดกิจกรรมทั้งออนไลน์และร่วมกิจกรรมด้วยตนเองที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ในส่วนของการจัดกิจกรรมที่วัดได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส ฐานิสโร เป็นประธานสงฆ์ และในส่วนของการจัดกิจกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์แดเนียล ธรรมระโก ได้บรรยายธรรมะเพื่อสร้างอารมณ์สบายก่อนนั่งสมาธิ โดยก่อนนั่งสมาธิทุกท่านได้ร่วมกันวางโคมประทีปเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการขยายสันติภาพ จากนั้นทุกท่านได้นั่งสมาธิร่วมกัน โดยใช้หลักสี่สอของหลวงพ่อธรรมชโย นั่นคือ สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบ อบอวลไปด้วยความสบายทั้งกายและใจ นอกจากนี้พระนิโคลัส ฐานิสโร ยังได้เมตตาเปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน ได้สอบถามปัญหาที่สงสัยเกี่ยวกับสมาธิ ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้ตอบทุกคำถามที่สงสัย เพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ชาวท้องถิ่น เกี่ยวกับการฝึกสมาธิ หลังจากนั้นทุกท่านได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้ BoonNews มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงสิบ อันดับที่สอง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวงหก อันดับที่สี่ นครหลวงห้า อันดับที่ห้า นครหลวงสิบหก อันดับที่หก นครหลวงเก้า อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบสอง อันดับที่แปด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้า นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่สิบ นครหลวงเจ็ด ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดสุโขทัย อันดับที่สอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สาม จังหวัดสกลนคร อันดับที่สี่ จังหวัดยโสธร อันดับที่ห้า จังหวัดอ่างทอง อันดับที่หก จังหวัดขอนแก่น อันดับที่เจ็ด จังหวัดลำพูน อันดับที่แปด จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่เก้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่สิบ จังหวัดร้อยเอ็ด และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด หกพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านจบ เนื่องในวาระครบรอบ แปด ปี โครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟรอมไบเบิลเวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน และประทีปโคมไฟ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่คณะพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง เก้าถึงสิบหก ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติ รุ่นที่ สิบสาม โดยจะอบรมระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ สมัครผ่าน ไลน์ ไอ ดี แอท ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้กับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อักกินจนังนานุปะตันติทุกขา เมื่อหมดความกังวลทุกข์ก็ไม่มีค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ